ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้าน IDO Mobile Service นะครับ จะมานำเสนอนะครับตัว ไอโฟน หก นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกลูกค้านะครับ แจ้งว่าเครื่องชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูนะครับ ว่ามันชาร์จแบตไม่เข้าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ครับ ครับ เครื่องนี้ผมก็แกะลอง test ดูก่อนแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ เนี่ยนะครับ เสียบสายชาร์จนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูป เป็นรูปอ่าถ่านนะครับ ก็คือการชาร์จแบตนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ เครื่องนี้มันจะชาร์จแบตไม่เข้านะครับ เนี่ยนะครับ ก็มาดูการกินกระแสนะครับ ของตัวชาร์จนะครับ ครับ อันนี้มันขึ้นบอกเป็นโวลต์อยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แอมป์นะครับ แสดงว่าชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ ก็มาดูนะครับว่าชาร์จแบตไม่เข้ามันเกิดจากตัวไหนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมลองแพตูดให้ดูก่อนนะครับ แพตูดชาร์จนะครับ ครับ ถ้าผมดึงสายออกนะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีรูปสายฟ้านะครับ กับรูปถ่านขึ้นมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองตูดชาร์จให้ดูก่อนนะครับ ครับ นี่นะครับ ผมก็เปิดออกมาลองเช็คดูคร่าวๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ครับ อันนี้นะครับก็คือแพตูดชาร์จนะครับ ที่ผมได้ถอดจากเครื่องอ่าอ่าถอดจาก body ดีนะครับ ก็เป็นเป็นตูดชาร์จที่ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูนะครับ ครับ อันนี้ประกอบแพตูดชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูใหม่นะครับ ว่ายังเป็นเหมือนเดิมไหมครับ ครับ ขึ้นรูปถ่านเหมือนกันนะครับ อ่า สถานะเหมือนกำลังจะชาร์จอยู่นะครับ แต่ว่าผมดูจากตัวจับกระแสนะครับ มันก็ยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยังขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แอมป์นะครับ แสดงว่าเครื่องนี้นะครับ ไม่ได้เป็นที่แพตูดชาร์จนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวเมนบอร์ดก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่องดีนะครับ มาลองชาร์จให้ดูนะครับ ว่าถ้ามันชาร์จเข้ามันจะเป็นประมาณแบบไหนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ไอโฟน ห้า เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงมาชาร์จกับเครื่องนี้ดูนะครับ ครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ อ่า ขึ้นว่าชาร์จแบตอยู่นะครับ ก็เห็นไหมครับ กระแสมันก็จะขึ้นมานะครับ เป็น ศูนย์จุดแปดเก้า แอมป์นะครับ แสดงว่าอันนี้กำลังชาร์จแบตเข้าอยู่นะครับ แต่เครื่องนี้ ไอโฟน หก แจ้งสถานะว่า เหมือนชาร์จแบตเข้านะครับ แต่จริงๆมันเป็นการชาร์จหลอกนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ มันเกี่ยวกับตัว ไอ ซี บนเมนบอร์ดนะครับ ก็ มัน ไอ ซี มันจะอยู่ใต้นี้นะครับ ก็เครื่องนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการเปลี่ยน ไอ ซี นะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขดูนะครับ แล้วก็มาพบกันกับวิดีโอต่อไปนะครับ อ่า ตอนที่แก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ครับ หลังจากอ่าผมได้แก้ตัว ไอ ซี แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็น ไอ ซี ด้านหลังนะครับ ก็คือ ไอ ซี ตรงเมนบอร์ดนะครับ ที่เกี่ยวกับอ่าวงจรการชาร์จแบตนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือผมได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาลองประกอบเครื่องให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเสียบสายชาร์จเลยนะครับ อ่า ครับ อันนี้นะครับ ก็คือผมได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เครื่องก็เปิดติดเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวรอมันบูตเข้าหน้าเมนูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูการกินกระแสของตัวเครื่องนะครับ ครับ รอสักครู่นะครับ มันกำลังบูตอยู่ครับ ครับ อันนี้นะครับ ก็ ผม เปลี่ยน ไอ ซี แล้วนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตก็มีรูปสายฟ้าขึ้นนะครับ ว่ากำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ ครับ ส่วนตัวจับกระแสนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า แอมป์นะครับ จากตอนแรกนะครับ ที่มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แอมป์นะครับ อันนั้นก็คือการชาร์จลมนะครับ จะทำให้การชาร์จแบตไม่เข้าด้วยนะครับ อาการอาการชาร์จแบตของตัวนี้นะครับ ก็คือ อ่ามันถ้าอ่าถ้าถ้าเกี่ยวกับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทำให้เครื่องแบตหมดไวนะครับ อย่างแรกนะครับ เปลี่ยนแบตแล้วไม่หาย ก็เกิดจากตัว ไอ ซี เหมือนกันนะครับ กับชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ขึ้นว่าชาร์จแบตไม่สนับสนุนนะครับ ก็เป็นที่ตัว ไอ ซี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ชาร์จได้สองด้านเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ชาร์จได้สองด้านเลยนะครับ ตัวกินกระแสก็ปกติเหมือนกันนะครับ ขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า แอมป์ ศูนย์ อา หนึ่ง แอมป์นะครับ อ่า นี่ก็คือ อ่า การทำงานปกติแล้วนะครับ ก็ อ่า ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้าน IDO Mobile Service นะครับ รับซ่อม iPhone iPad ทุกอาการเสียนะครับ ซ่อมพวก ไอ ซี อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับ ครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมวิดีโอนะครับ ครับ ขอบคุณครับ